ผู้สนับสนุนหลักด้วยครับ เอช วาย แอล นะครับ แล้วก็ Double Tree นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติด เอาคืนได้อยู่ เอาคืนได้อยู่ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online สี่ เช่นเคยนะครับ กับกิจกรรม Unsung the Next Level นะครับ มาบูไฮฟิลิปปินส์แฟนนะครับ วันนี้นะครับมากิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าผมติดแข่งนะครับของรายการขอบสนามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับ เอช วาย แอล นะครับ กับการเติมเงินในครั้งนี้ หมื่นห้าพัน บาท วันนี้คลิปนี้จัดไปเลยครับ หมื่นห้าพัน ทีเดียวรู้เรื่อง แล้วก็ผมไปหมุนวงล้อมานะครับ ผมได้การ์ดอ่า พี ซี บวกแปดมาด้วยนะครับ ดาบร้อยนะฮะ มาผมเริ่มเลยดีกว่า เราไปแบบทีละสองร้อยเลยไหมสองร้อยไหมกิจกรรมนี้เล่นยังไงก็ง่ายๆนะ ผมว่าไม่น่ายากอะไร เหมือนแบบเอาตั๋วมาแล้วก็เปิดให้มันได้ตั๋วไอคอนร้อยเก้าอ่ะผมรับนี้ก่อนนะครับ มาดูกันว่ากิจกรรมนี้เขาแจกอะไรนะฮะ ไอคอนสองใบนะครับ เติม หมื่นห้าพัน ได้ไอคอนอีกสองใบ แล้วก็เงินอีกสุ่มอีก โอ้ทำไมต้องสุ่มวะ แล้วก็บวกแปดนะ ในลุ้นบวกแปดอีกใบหนึ่งไปฮะ เดี๋ยวไปทีละสองร้อยนะฮะ ดูว่าจะได้เท่าไหร่ครับ ตั๋วเจ็ดใบครับ ตั๋วได้เจ็ดใบ เปิดต่อได้ไหม อีกสองร้อยฮะ ตั๋วอีกหกใบ บวกแปดมาใบหนึ่งโอเค สองร้อยได้หกใบนะ อ่ะ ผมไปทีละยี่สิบบ้าง ยี่สิบทีละยี่สิบก็ไม่ค่อยได้นะ ทีละยี่สิบก็ได้น้อย ตั๋วได้น้อย ไปสองร้อยเลยฮะ โอ้โห หกใบเอง เฮ้ย ได้น้อยว่ะ หกใบเอง อะไรครับเนี่ย ตอนนี้ผมได้แค่ยี่สิบเอ็ดใบ เอาห้าใบ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมลองมาเปิดข้างล่างก่อน ผมเปิดข้างล่างก่อน ลุ้นตั๋วก่อน อ่า โอ้ ไม่ได้ไอคอนฮะ ได้นี้มาแทน ไปอีกทีนึง ไปอีกทีนึง ไอคอนไม่ออกด้วย บวกแปดก็ไม่ได้ลุ้นด้วย อะไรเนี่ย เออ ได้แต่ฝั่งนี้บวกห้า คิดว่าตัวมันจะดีไหม อ่ะ บวกแปดมาครับ หนึ่งใบละ อ่ะ อ๋อ ต้องรับ ใบหนึ่ง โอ้โห ไม่มา เหลืออีกหกพันบาทครับ เหลืออีกหกพันบาท ไปครับ หกใบ อ่ะ ค่อยๆเปิดเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีแข่งคู่แรกนะครับ เจอกับคุณฟังกบนะครับ ก็เล่นเต็มที่ครับ เล่นเต็มที่ เพราะมีเงินรางวัล <laughs> อ่ะ ผมกดพลาดแล้วเนี่ย ไปกดโดนอะไรเนี่ย เอาไปอีกสองร้อยไป หกใบ ในในเกมนะครับ มันเลยค้างหน่อย ไอคอนจะได้ไหม หมื่นห้าเนี่ย ไอคอนจะได้สักใบไหมครับ อ่ะ ตั๋วมาสองใบ เอามาสักสี่ใบสิตั๋ว ตั๋วอีกสี่ใบ อืม น้อยมาก โอ้โห ผมได้ตั๋วมาทั้งหมด ผมได้แค่สี่สิบเอ็ดใบไม่ถึงอันดับ โอ้โห ได้น้อยครับ ได้น้อยมาก อ่ะ ไอคอนได้แล้ว ไอคอนได้แล้ว โอเค ได้มาใบเดียว โอ้โห บวกห้าได้มาเยอะเหลือเกิน อีกห้าตั๋วมา บวกแปดได้ลุ้นแค่ใบเดียวเหรอ จริงๆครับ ได้แค่ใบเดียวจริงๆครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูเงินก่อนครับ ว่าได้เท่าไหร่ฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้มีอยู่ แปดหมื่น เอ็ม นะครับ จะถึง สองหมื่น เอ็ม หรือเปล่า วันนี้ เราต้องมาลุ้นกัน เมื่อกี้มีอยู่ แปดหมื่น นะ ได้ยังไม่ถึง หมื่นห้าพัน เอ็ม เลยครับ ได้มา หมื่นสี่พัน ใบนี้ครับ หมื่น เอ็ม หนึ่งพัน เอ็ม ถึง หมื่น เอ็ม ผมจะได้เท่าไหร่ ไปฮะ สามพัน เอ็ม ได้มาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เอ็ม นะครับ โอเค ผมมีลุ้นบวกเจ็ดด้วย อ้า มีลุ้นบวกเจ็ดด้วย แล้วก็ อ่ะ ลุ้นบวกห้าก่อนเลยครับ แปดใบ แปดใบลุ้นบวกห้าก่อน เอามาสักพัน เอ็ม มา นอนเนาะ เชลซี เบอร์ยี่สิบสอง ใครเอ่ย ซีเอ็ก ฮาคิม ซีเอ็ก บวกห้า นี่คือแพงสุดแล้วใช่ไหม เออ โอ้โห หัวร้อนเลย อ่ะ เก้าสิบบวกลุ้นไอคอน ดูซิว่าจะได้ไอคอนหรือเปล่า ได้ฉีดวัคซีนหรือยัง ยังครับ ยังครับ ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนครับ จะได้การ์ดบวกแปดตัวคุ้มๆครับแบบนี้ อ่า ขอบคุณมากครับคุณมาริโอมาเวอร์ อ่า มาลุ้นบวกเจ็ดเลย ขี้เกียจรอแล้วไป บวกสามถึงบวกเจ็ด บวกเจ็ดมาหน่อย มา แอล เอช ครับ ใครครับเบอร์เก้า โครเอเชีย ดาวอซูเคอร์ บวก บวกห้า มาทำไมครับพี่ บวกห้าเอง ผมตั้งแต่กิจกรรมนี้มาผมยังไม่ได้พักจีซงเลยนะ อ๋อ เมื่อวานดูพี่ว่าน คุ้มทุกคนใช่ไหม เอ้ย โอเค ร้อยเจ็ด โอเค มาดูว่าผมจะคุ้มหรือเปล่า เอ่อ มาลุ้นบวกหกกันครับ ลุ้นบวกหกกันครับ Don't flood the comment นะครับ อย่า flood comment นะครับ ใครเอ่ย ซี เอ็ม เอาบวกหก ไฮดาร่า เอาบวกห้าอีกตัวหนึ่ง เอาบวกห้าอีกตัวหนึ่ง ถ้าใคร flood comment นะครับ ผมจะ จะแบนยังไงวะเนี่ย เดโก้ โอเคครับ สามพัน เอ็ม เริ่มได้ดีๆมาแล้วครับ เอ่อ เอามาลุ้นบวกหกกันบ้าง บวกแปด บี โอ อี ต้องมาแล้ว จะมาจริงหรือเปล่า บวกหกครับ ฟันได้ปะ โอ้ ไม่ใช่ครับ อังกฤษใครเอ่ย บาร์คลี่บวกสี่ เอามาลุ้นบวกห้าดับร้อยบ้างดีกว่าครับ พากีซุงยังไม่ออกเลย ไม่งั้นก็ขอ stat สักประมาณร้อยเจ็ดร้อยแปดก็ได้นะ พาร์คไม่ต้องออกก็ได้ ลาสั้นบวกห้าครับ สี่พัน เอ็ม ร้อยเจ็ด โอเค ต่อไปเราจะมาลุ้นการ์ดเด็ดๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อน พื้นที่ยังเหลืออยู่ โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์ ขอเคลียร์นี่ก่อนนะฮะ ล้างเกลือก่อนนะ ขอล้างเกลือก่อนนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ สิบนาทีนี่จะหมดแล้วเนี่ย อ่า ไปไป เกลือไป ล้างเกลือไป ปึ๊บ เบิกไป โอเค อยากดูใบไหนก่อนครับ บวกแปดเลยไหม เอาบวกแปดกันนะ บวกแปดนะครับ ขอปีฮอตเนาะ กูลิตฮอต ออกมาให้หน่อยได้ไหมครับ กูลิตฮอต ไป ไม่รีรอ ฮอตมาครับ บวกแปด ฝรั่งเศส ใครเอ่ย ซี เอ็ม บวกแปด yes ใครวะ ใครวะ ไม่เป็นไรครับ ได้บวกแปดแล้ว อ่ะ บวกแปดมา ถือว่าเลิกดี ไอคอนเลยไหม ต่อเนื่องเลย ไอคอน ไอคอนฮะ ไอคอน เข็มปี กว่าจะได้ใบเมื่อกี้นะ ยากมากเลย มา ไอคอน มา มา โอ้โห ดูทรงแล้วไม่น่าเก่ง ล็อบบี้ฟาวเลอร์ โอ้โห ลีดิเกอร์ยังโอเคอยู่ ร้อยแปด ดาบห้าสิบ ขอคัดมาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ครบแล้วครับ มา พากไม่ออกเลยดูหลายคลิปแล้วใช่ไหม ทำไมคนอื่นเขาออกเยอะจังเลย ทำไมเราไม่ออกเลยเนี่ย บวกห้าไหม ไปครับ ทีละใบครับ ไป ลุ้นมา ทีละใบมา ไป ให้ลุ้นหน่อย เบอร์ยี่สิบสาม บราซิล วิลินดาปะเนี่ย มิรันดา ร้อยเจ็ด stat ร้อยเจ็ดก็โอเคครับ มา ตีบวกได้ แต่ขออย่าได้ร้อยแปดอะ เบอร์สิบเจ็ดครับ ฝรั่งเศส เปิดตี บวกห้า ราคาเท่าไหร่ ร้อยแปด หมื่น เอ็ม ขายไม่ออกแน่นอน เปิดตีขายไม่ออกแน่นอน ราคาน่าจะลงฮะ เบอร์ขาว เอ้ย เบอร์ขาว สตั๊ดขาว เยอรมัน ใครเอ่ย คิเดร่า สามพัน เอ็ม ก็ยังโอเค โอเค รับได้ รับได้ สตั๊ดเขียวครับ เบอร์ยี่สิบสาม มิรันดาอีกแล้ว ตัวล็อก ตัวล็อกเลยรู้เลย ตัวล็อก สีดำ ลุยซัวเรสเปล่า ไม่ใช่ครับ เซนเตอร์แบ็ก ใครเอ่ย แอสปริเกตา โอ้โห โอเค แชมป์ยูฟ่า แชมป์ยูฟ่าได้อยู่ มันหมายมันหน่อยสิ เบอร์สี่ครับ ฝรั่งเศสแน่นอน ซี ดี เอ็ม มาเกร้อยเก้าครับ มา ร้อยเก้า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เอ็ม เอาไว้เอาไว้ หมื่นแปดก็มา มากินเล่เล่ วิ่งมาแล้วครับจังหวะนี้ดีเนสไม่ใช่ โอ้โหตัวเดิม เดล่า แต่อย่างกากเลยเอามาดับสามสิบบ้างครับนี่ไง มันยัดตัวห่วยๆมาเนี่ยมา สองใบครับดับสามสิบ พักจีซุง ออกมาหน่อยพักจีซุง มา วิ่งแล้วครับสีขาวเบอร์ห้า สเปน ซี ดี เอ็ม เซอร์จิโอบุสเกส หมื่นแปดครับ หมื่นแปดครับบุสเกส stat ดี stat ดีไปต่อยาวๆรัวๆโอ้โหสตาร์สีแดงครับเบอร์ยี่สิบแปด ฮอลแลนด์ใครเอ่ย ทอตซา เดี๋ยวไอคอนสองใบเราลุ้นไว้สุดท้ายนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นบวก บวกแปดกันต่อ ลุ้นบวกแปดกันต่อเมื่อกี้เกลือนะเมื่อกี้การ์ดที่แล้วออกเกลือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไป ไปครับไปครับมาครับบวกแปดมา โอ้โหปี ไม่น่าบวกแปดแบบตัวนี้ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะโหด กัสตาโวหลุยกัสตาโวบราซิลบวกแปดปีอัพ แต่ร้อยเก้ายังถูกเลย มา โอ้โหเบอร์อย่างเยอะ เบอร์อย่างเยอะแบ็กซ้ายบวกแปดมา เฮ้ย ใครวะเนี่ยดอทมุนนะเนี่ยเอ้ยโอเคบวกแปดรัวๆใบนี้มาบวกแปดอีกทีมา บวกแปดอีกที ยู ซี แอล ครับเชลซีบวกแปดหรือเปล่า บวกแปดหรือเปล่า โอ้ใครเอาแปดบวกหก โอ้โห โอ้ อดครับ อดฮะ เปิดเลย ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักด้วยครับ เอช วาย แอล นะครับแล้วก็ Double Tree นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติด กด Subscribe ด้วยนะครับเด็ดเบดบวกแปดมา เด็ดเบดบวกแปดสามหมื่นสามพัน เอ็ม yes เอาคืนได้อยู่เอาคืนได้อยู่ เราต้องพูดขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะถึงจะได้การ์ดดีๆแต่จริงๆเราเหลืออีกสองใบนะฮะ เน็ตเวทบวกแปดครับมา เอาเรื่อง เอาเรื่อง ได้ใช้แล้วไม่เป็นไรครับวันนี้ไม่ต้องส่งดาวก็ได้เพราะว่าวันนี้ดวงต้องดวงต้องดี แค่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ก็พอนะครับผมมา ใบนี้ครับร้อยเก้า fifa dot com มาสูตรนี้ ตัวดีๆต้องออกแล้วล่ะครับ เอ้ยทรงดีบราซิล ริวอลโดตัวกากสุดเลย ริวอลโดออกอีกแล้วร้อยสิบครับ ไอคอนร้อยสิบครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะฮะ นะครับผม แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลัก เอช วาย แอล Collagen นะครับ มาร์คหน้ามีขายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับหรือว่าสั่งมาที่ Line แอดนี้ก็ได้ Shopee Lazada มีขายแล้วนะครับ แล้วก็มี Double Tree ด้วยนะครับผมตามตรงนี้นะฮะ มา ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามมาด้วยนะฮะวันนี้ก็ใบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดการ์ดอีกนะครับ อีก ไอ ดี หนึ่งของ Japan นะฮะ ผมจัดไปอีก หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวมาลุ้นบวกแปด ไอ ดี นั้นด้วยเหมือนกัน มาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เออ อึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ แฟงไร้กาด โอเค รับได้ รับได้ สองหมื่น เอ็ม รับได้ รับได้ครับผม ฝากไปเชียร์ผมด้วยนะครับ ที่เพจขอบสนามนะครับ คู่แรก หนึ่งทุ่มตรง นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ฝากมาร์คหน้าด้วยนะครับ ฝากมาร์คเต่าด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ